ก็ล่าสุดฮะทางวุฒิสภาชุดเก่าเองก็ยังมีบทบาทนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดคุณพรเพชรบอกว่าเตรียมจะนัดประชุมวุฒิสภาในวันที่ แปด กรกฎาคมนี้ครับมีการถกญัตติด่วนของคุณสมชายนะครับที่มีการตั้งนะฮะเสนอให้มีการตั้งกรรมาธิการศึกษาผลการเลือกสวของปี หกเจ็ด นี้ครับ
ต้องยอมรับนะคะว่าสวสมชายนะเขาดูเรื่องนี้เรียกคำว่าไม่ปล่อยเลยดีกว่า
ครับ ครับ
หลายแง่หลายมุมแล้วก็หลักฐานนะคะก็เปิดมาจากสวสมชายนี่แหละแต่จนถึงบัดนี้นะเราก็ยังไม่ได้เห็นนะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกกต.อะค่ะมีการ
ครับ
take action อะไรอย่างไรนะคะต้องรอดูก่อนนะคะเรื่องนี้ค่ะคุณพรเพชรนะคะวิชิตชลชัยค่ะประธานวุฒิสภานะคะท่านยังเป็นอยู่นะเปิดเผยว่าในฐานะประธานคณะกรรมาธิการกิจการวุฒิสภาหรือว่าวิปวุฒิสภาได้มีการเรียกประชุมวิปวุฒิสภาเพื่อหารือถึงการนัดประชุมในวันที่แปดกรกฎาคมนี้ค่ะเนื่องจากมองว่าขณะนี้กกต.เนี่ยยังไม่มีการกำหนดการประกาศรับรองสวชุดใหม่อีกทั้งขณะนี้อยู่ระหว่างสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งประจำพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงถือว่าสวชุดปัจจุบันยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ค่ะทั้งนี้ในการหารือได้มีการแจ้งกำหนดวาระการประชุมวุฒิสภาโดยมีรายละเอียดสำคัญก็คือการพิจารณานะคะญัตติของนายสมชายแสวงการสวที่เสนอให้วุฒิสภาตั้งกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อศึกษาถึงการเลือกกันเองของสวชุดใหม่ตามรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรานะคะหนึ่งร้อยเจ็ดค่ะ
ครับโดยนายสมชายครับให้สัมภาษณ์นะครับว่าการเสนอญัตติดังกล่าวครับเป็นการถอดบทเรียนการเลือกสวเหมือนกับการเลือกสวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีการศึกษาและถอดบทเรียนการเลือกครับเพื่อใช้เป็นข้อศึกษาในโอกาสต่อไปทั้งในประเด็นการเลือกกันเองการจัดตั้งขออภัยครับการจัดเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรมอย่างไรก็ดีครับในการศึกษามีการเตรียมเชิญนักวิชาการที่เกี่ยวข้องกับการเขียนรัฐธรรมนูญครับพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญและระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการเลือกมาร่วมศึกษาครับส่วนจะสามารถทำหน้าที่หรือศึกษาได้จำนวนเท่าไหร่นั้นหรือกี่วันก็ให้เป็นไปตามนั้นทั้งนี้การเสนอญัตติดังกล่าวเป็นการทำหน้าที่ครับตามรัฐธรรมนูญในขณะที่ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับโดยคุณสมชายย้ำว่าการศึกษาคือเกิดอะไรกับการเลือกสวปี หกเจ็ด ครับที่พบปัญหาค่อนข้างมากครับขณะที่การเลือกกันเองของสวปี หกสอง นั้นไม่มีการร้องและไม่มีปัญหาสิ่งสำคัญก็คือระเบียบของกกต.อาจจะมีปัญหาโดยเฉพาะการรับรองคุณสมบัติของผู้สมัครการเข้ารับการเลือกที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข้อแตกต่างจากปี หกสอง ที่กำหนดให้องค์กรหรือหน่วยงานลงนามรับรองแทนให้ประชาชนรับรองกันเองครับทั้งนี้จะมีข้อเสนอที่เป็นแนวทางแก้ไขประเด็นที่ไม่ถูกต้องในอนาคตด้วยรวมถึงประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการหัวและการจัดตั้งนะฮะด้วยนะฮะประเด็นนี้คุณสมชายกล่าวไว้นะครับ